ที่รักคะ
คะ
ที่รักดูไลฟ์อยู่ไหมคะ
กำลังแพ็คของค่ะ
ที่รักสะดวกไหมอะอยากให้ที่รักเข้าไลฟ์จังเลยอะค่ะ
โอ้ยโทรมาอ้อนฉัน
เอาที่รักนี่อยู่ในไลฟ์นะคะ ที่รักเข้า
โทรมาอ้อนฉันเหรอ
ก็โทรมาอ้อนที่รักได้ละค่ะที่รักไม่เคยพูดชั้นอะไรเลยอย่างนี้นะ
เนี่ยพูดอยู่
ที่รักไลฟ์หน่อยนะอยากให้ที่รักอะอยากให้ที่รักอะอยากให้ที่รักไลฟ์อะ
เดี๋ยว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 
เขา เขาไลฟ์เอ้ยไม่เขาไลฟ์คนเดียวมันไม่ชินเขาพูดจนแบบว่าน้ำลายหมดไปหลายกิโลแล้วเนี่ยที่รัก
เดี๋ยว เดี๋ยวปกติไม่เคยเรียกฉันที่รักที่รักหรอก มาที่ลงที่รักต่อหน้าไลฟ์
ก็มันผิดปกติไง
มาที่ลงที่รักต่อหน้าไลฟ์อะนะ
ก็มันผิดปกติไง
หลังไลฟ์ไม่เห็นที่รักอย่างนี้บ้างเลยอะคะ
ก็อยากให้ที่รักไลฟ์ไงถ้าที่รักไลฟ์นะจะพูดว่าที่รักตลอดเลย
ถุย
โอ้ถุยเนี่ยทุกคนดูพี่กวางพูดดิที่รักนะที่รักนะที่รักที่รักไม่ต้องแต่งตัวก็ได้ที่รักสวยอยู่แล้วที่รักหน้าสดที่รักก็สวย
หรอ
น้องๆก็อยากดูคนดูเขาอ่ะต้องสองพันหนึ่งเขาก็อยากให้
เอา
คนที่เขาดูอ่ะได้ดูที่รักด้วย
ก็ดูที่รักไปสิคะ
ก็ไม่อยากให้ดูที่รักด้วยเขาอะรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเลยไงก็ที่รักแบบ แพ็คของแพ็คเสื้อให้น้องๆแล้วเขามานั่งไลฟ์กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้ที่รักอยู่ในไลฟ์ด้วยอะ
ปลอมมากพี่ตอนนั้นนะแพ็คไปแพ็คไปแพ็คให้หมดนะแพ็คแพ็ค
ว่านไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยไหมเร็วจะไลฟ์ไม่ไลฟ์เร็วๆเข้าไลฟ์เร็ว
<laughs> เออไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึง
ๆก็ก่อนนะก่อนก่อนนานแล้วเนี่ยน้องรอจะนานแล้วเนี่ย
อ่ารอนานแล้วเหรอ
เออแพ็คเสร็จหรือยังอะรีบรีบแพ็คเลยแพ็คให้เสร็จเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดอย่างนี้เลย พูดอย่างนี้เลย
ก็บอกว่าให้แพ็คให้เสร็จแล้วจะได้รีบมาจะได้นอนคุยโทรศัพท์ด้วยกันจะได้ไลฟ์คุยกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเอาเสื้อมาลอง เอฟ ก่อนสี่ตัวเดี๋ยวที่เอามาแล้วอะเสื้อมีแล้วนะทุกคน
เนี่ยเธอมีผลประโยชน์อ่ะ การที่เราไม่เข้าไลฟ์เพราะเธอไม่มีเสื้อ
ไม่ใช่เลยเอามาเสื้อเบรกไว้ก่อนก็ได้อะเสื้อเบรกไว้ก่อนก็ได้อะ ไม่ไม่ไม่พูดไม่พูดเรื่องเสื้อก็ได้อะ
ก็มันไม่น่ารักอ่ะ
อืม ไม่พูดเรื่องเสื้อก็ได้อะ
ตองเลยไอ้แค่นี้แหละ
แล้วจะไลฟ์ไหมอะ ที่รัก
อืมเดี๋ยวเข้าไป
เสื้อยังไม่เสื้อยังไม่เอาวันนี้เพราะว่าไม่ทันเพราะว่าตาสวดมากเลยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงเรื่องเสื้อ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะเข้าไลฟ์นะ
ครับ
โอเคทุกคน ก็รอรอรอพี่กวางก่อนนะคะอย่าเพิ่งออกไปไหนพี่กวางเข้าปุ๊บแล้วก็แบ่ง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 กันไปดู ไม่เคยพูดที่รักกว่าสัตว์ ก็พูดออกจะบ่อย
สวัสดีค่ะ ฝากช่องมีหวาน Channel ด้วยนะคะ